คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ลงมติเอกฉันท์ชี้มูลความผิดตามคำร้องกรณีนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาในฐานะปฏิบัติหน้าที่รองประธานรัฐสภาต่อการประชุมพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ทั้งกรณีการใช้ดุลยพินิจในการปิดประชุมและการตัดสิทธิผู้อภิปรายพร้อมกันนั้นได้มีมติเสียงข้างมากเห็นควรให้นายนิคมพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่รักษาการประธานวุฒิสภาก่อนส่งเรื่องให้วุฒิสภาดำเนินการถอดถอนต่อไป ส่วนกรณีนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภานั้นปปช.ขอเลื่อนการชี้มูลออกไปก่อนนะครับเนื่องจากต้องพิจารณาเอกสารและพยานบุคคลอีกระยะ ขณะที่นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานวุฒิสภาคนที่ 1ออกมาแสดงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่แทนประธานวุฒิสภาตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดครับ